ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Warbound Storm นะครับ ผมกำลังจะทดสอบตัวละครนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ตัวละครบางตัวถูก nerf ไปนะครับ อย่างตัวมาเอลนะครับ ที่ว่าตอนแรกใช้แค่130คริสตัลก็สร้างได้นะครับ แถมเลือดก็เยอะนะครับ เลือดตั้ง300 กว่าๆนะ แถม damage ก็สูงด้วยนะครับ ตอนนี้ถูก nerf ก็คือปรับลดเลือดลงนะครับ แล้วก็ปรับตัวของค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิม 130 เป็น 150 นะ patch ใหม่เมื่อสักครู่นะครับ ไม่นานเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็เลยลอง test skill ใหม่ๆนะครับ ที่ผมได้รับมานะครับ แล้วก็ ตัวละครนะฮะว่าเราจะสู้ได้ไหมนะ ถ้าเราเล่นสาย def นะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาแร่นะ แต่เราต้องส่องบ้านศัตรูก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ อย่างตัวนี้ก็คือมันจะตีกระจายนะครับ ก็ เราไว้ที่ฐานดีกว่านะ เราจะเน้นแค่ธนูไว้บุกนะ เพราะถ้าเราไปหมดเราอาจจะตายได้นะครับ เสี่ยงนะครับ เราต้องเอาไปน้อยๆนะ ไปส่องดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ไปบวกกับเขานะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีคนอยู่แล้วก็แอบๆบวกไปก่อนนะ ตีนะ เกมเร็วนะ ได้เปรียบ ฝั่งนั้นเขาสร้างไอ้นี่ขึ้นมานะครับ ตัว ฐาน เวทมนต์นะครับ สร้างขึ้นมาก่อนนะครับทำให้เสียเปรียบนะ เพราะว่าการสร้างฐานเวทมนต์ตั้งแต่แรกเลยโดยไม่มี monster นี่ลำบากนะ เพราะเราจะโดนหลอยได้นะครับ แบบนี้ แตกแล้วนะครับ ฐานโจมตีฐานที่ว่าเรียกมอนนะ ตัวนี้เป็นธนูที่โกงมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเขาตีไปสัก3ทีได้นะครับ มันจะเสกเนี่ยนะ เสกร่างปลอมออกมานะ ซึ่งร่างปลอมนี่มี damage สูงนะครับ เกือบรู้สึกว่าจะเกือบ10อะ แล้วก็มีเลือดด้วยนะครับ แล้วก็เสกได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าจนกว่ามันจะตายนะ การนี้หาไม่ยากนะครับ เป็น rare card นะครับ แต่ว่าต้อง up rank นะครับ เพื่อที่จะหาตัวนี้นะ ไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ เราจะมาลอง skill Stun Trap นะ ก็คือ เวลาใครโดนปั๊บก็จะติด stun นะครับ เราจะใช้คู่กับตัว Shadow Prince นะ ที่มันตีเป็นวงกว้างนะครับ ตอนนี้เรามาลองส่องดูตรงนี้นะว่ามันแอบมาสร้างนั่นไง สร้างแร่จริงๆด้วย ทีเราต้องเดินล่อหลอกล่อไว้ก่อนนะ <laughs> รอพวกนะครับ คือเราต้องเล่น step นี้นะ จริงๆ ถ้าเป็นมาเอลมันจะดีกว่านี้ เพราะมันจะวิ่งหนีทันนะ อันนี้วิ่งไม่ค่อยทันนะ เพราะมาเอลมันจะมีตีติดสโลนะมันจะทำให้เราหนีจากศัตรูได้ง่ายนะ อันนี้เราต้องจัดการธนูด้านหลังก่อนนะ ธนูด้านหลังเป็นตัวธรรมดานะครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะ แต่ว่าตายง่ายนะครับอู้เขาเล่นทิ้งโอ้ตายหมดนะ <laughs> โดนทิ้งนี่มานะทิ้งบอมนะ แต่เรายังไม่กลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เรา มี monster อยู่ที่ฐานนะครับเอาไว้กันป้อมนะ เราก็ทิ้งร่างปลอมไว้แล้วก็เดินหนีนะ แต่ต้องหนีในรัศมีของร่างปลอมนะครับเพราะว่าร่างปลอมมันเดินตามเราไม่ได้นะครับมันจะอยู่กับที่นะมันจะเดินเคลื่อนที่ได้แต่ไม่เยอะนะ ตัวที่มาบวกด้วยนี่ก็คือ สายแท้งนะครับมันจะมีเกาะออกมาทุกๆถ้าจำไม่ผิดจะ6 วินะ ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับเกมก็คือ ฝั่งตรงข้ามตายนะ ยิ่งตายเยอะเท่าไหร่จะยิ่งทำให้ คือเหมือนเราเสียคิดตั้นไปอะครับฟรีๆอะในการสร้างตัวมาแล้วเราตายนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คืออย่าตายเยอะนะ อย่างเงี้ยเราแพ้ถ้าเรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้เราถอยก่อน เราก่อนอื่นเราวางกับดักก่อนนะ แล้วเราก็รอมันมาติด แล้วเราค่อยโจมตีมันนะ นี่นะติด5 วิได้เลยนะประมาณ เพราะว่าผมอัพเวลนะตอนแรกมัน6เวล6มันประมาณ4 วิแต่ตอนนี้เริ่มจะสู้ไม่ได้นะถอยก่อน เพราะว่าเขาเริ่มสั่งตัว Heavy Bar Monster Heavy Barrack มาแล้ว เราต้องเอาพวก Monster Heavy มาสู้นะครับไม่งั้นเราสู้ไม่ได้นะ คูดาวนะครับตัว กับดัก วางไว้ก่อน ตัวนี้มันจะอยู่ได้นานนะครับตัวกับดักอันนี้ วางทิ้งได้นะครับ อันนี้เราต้องรีบเร่งสร้าง Heavy Barrack นะครับไม่งั้นเราจะแพ้เอานะ แล้วก็สร้างหอคอยมากันนะเพราะว่าเขามี monster ระดับสูงแล้วนะ
Heavy barracks construction complete.
เดี๋ยวเราจะเอาตัว มาสปัตเตอร์มาสู้นะครับตัวนี้ถ้าตายแล้วจะฟื้นนะ มันจะกลายเป็นตัวเล็กก่อนนะเราจะกลับมาเป็นร่างเดิมใหม่นะ
Turret construction complete.
อันนี้เราต้องเอา monster วางกำลังข่มไว้ก่อน ที่ผมสร้าง2ฐานเพราะว่ามันจะได้สร้างทีเดียว2ตัวได้นะครับไม่เสียเวลานะ
Not enough turret
ถ้ามันมีตัวเดียว ถ้ามีฐานเดียวมันจะช้านะครับเพราะว่าใช้เวลาในการสร้างนานนะพวกระดับสูงๆนะ อันนี้เราก็ลุ้นๆนะว่าเขาจะมาบุกเราหรือเปล่านะ เสียวนะตอนนี้เรามีเวทครบแล้วนะครบมือนะ กันพลาดนะครับ วางไว้เพิ่มก่อน เราต้องรีบสร้างนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขามียานบินด้วยนะ อันตราย พวกคิดสั้นที่อยู่ด้านนอกนะเป็นหมายถึงว่า อยู่ตรงอื่นๆที่เราไปสร้างไว้อะ แนะนำก็คืออย่าไปสร้างป้อมปราการป้องกันหรือว่าเอาคนไปยืนขวางไว้นะเพราะว่า บางครั้งเขาไม่ได้บุกตรงนั้นนะเขาบุกที่ฐานเราเลยนะอันตรายตรงนี้นะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามยังไม่บุกนะเดาว่าน่าจะกำลังสร้าง monster ขึ้นมารอโจมตีนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ประมาทเราต้องสร้าง monster รอไว้ก่อนนะ Hammer Warden ตัวนี้มีความสามารถในการทุบ stun เป็นวงกว้างนะครับถ้าครบ3ถ้ามันตีรู้สึกว่าจะครบ3ครั้งนะ ถือว่าโกงนะตัวนี้ ไม่มาฮะ ไม่รู้ว่ารออะไรอยู่นะ หรือรอเราไปบุกป่ะไม่รู้นะ
Hit my target with my eyes closed.
เขามี
Hit my target with my eyes closed.
เขาเรียกอะไรเวททำลายนะเราต้องเอาธนูไปบุก พอเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวอื่นเพราะว่าตอนนี้ monster ที่เราสร้างได้มันใกล้เต็มแล้ว เราวางเพิ่มมากไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามี monster ดักอยู่หรือเปล่าต้องลองแอบส่อง โอ้บานเลย <laughs> มียานบินแล้วด้วย อย่างนี้น่ากลัวนะก็คือเขาสร้างแต่ monster ระดับสูงรอไว้แล้วเพราะฉะนั้นต้องสร้าง monster ระดับสูงตามนะ ไม่งั้นเราจะสู้ไม่ได้นะ ส่วน monster ระดับต่ำเราก็ไม่ต้องสร้างเยอะนะ ปล่อยทิ้งๆไปบ้างก็ได้นะ เราสร้างHeavy Barrack เพิ่มนะ ไม่พอนะ เรากดรวบไว้นะจริงๆมันแบ่งคำสั่งได้นะว่าจะเอาตัวไหนไปไว้ช่องไหนนะเพื่อได้กดง่ายๆนะครับแต่ว่านี่ผมถนัด สร้างแบบ กดรวบๆนะ ที่ผมไม่สร้างธนูเยอะเพราะว่าธนูเลือดมันน้อยกว่าตัวปิ้นนะปิ้นเลือดมันเยอะกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโดน skill แล้วตายเลยมันน้อยนะ
I thirst for magic. Heavy barracks construction complete.
จริงๆผมมีมาเอลนะครับแต่ว่าผมเห็นว่ามันโดน nerf ไปแล้วผมก็เลยไม่เล่นนะ เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้วนะครับเพราะว่ามันใช้150ในการซื้อซึ่งมันเยอะนะแล้วก็ มันก็ตีแรงเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเลือดมันน้อยลง มันไม่ได้ถึกเหมือนเมื่อก่อนนะ
Turret construction complete.
นี้ผมสร้างปราการไว้รอบๆเพราะว่าเขามียานบินนะการกันมันบินมายิงป้อมเล่นนะ เราสร้างไว้ก่อน บางทีเราไม่มี monster เฝ้าฐาน คือตอนนี้เพชรเริ่มเหลือ ก็เลยซื้อเล่นได้นะ ส่วนใหญ่ผมก็จะซื้อเล่นพวกฐานกับ เนี่ยมาละ ทีนี้เราก็เอาอีพวกนี้กันป้อมไว้นะ เอาแค่พวกนี้มาวิ่งสู้นะ คือตัวเนี้ยมันจะ โจมตี มันจะใช้ลูกน้องโจมตี มันจะเสกลูกน้องมาเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดยานแม่นะ กำจัดยานลูกไปก็เท่านั้นนะ มันทำอะไรไม่ได้นะ มันจะเน้นตีป้อมเราให้แตกนะครับ เราต้องระวัง เข้าไปไม่ถึงตัวนะ คือถ้าไม่มีพวกมอนบินได้เนี่ย เราก็จะสู้เขายากนะ เพราะว่ามันบินมาหล่อยอะง่ายๆ นี่จะต้องแบ่งกำลังละ เอา สายภาคพื้นดินไปบวกฐานเลยนะ เราไม่บวก ฐานเล็กๆนะ เสียเวลานะ ส่วนเอาอันนี้ไปกันหน้าฐานเขานะครับ เราจะเอาพวกภาคพื้นไปโจมตีป้อมเลยนะครับ แล้วก็ เอาพวกที่โจมตี ทางอากาศได้ยืนดักไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะขวางไว้นะ หรือไม่ก็เอาพวกนี้ยืนขวางไว้ก็ได้ แล้วก็เอา พวกที่โจมตีระยะไกลได้เนี่ยไปบวกป้อม เพราะตัวนี้ถ้ามันตายแล้วมันจะฟื้นนะ ตัวนี้แล้ว ถอยก่อนนะ มีป้องกัน มีฐานป้องกัน เราต้องเอาพวกนี้คุมเชิงไว้ก่อน เอาตัวนี้ไปบวก เกือบไม่ทันนะ ใช้ระเบิดยิงลงมานะ ผมกดผิด ไปกดปล่อย smoke bomb จริงๆไม่ควรใช้เลยนะ ต้อง เขาเน้นตีป้อมเราฮะ เราต้องวิ่งเข้าไปเอาป้อมเลยอะ จังเหนือนี้เขาไม่ได้สนใจ monster เราแล้ว ถ้าเรามัวรีรอเราจะแพ้ เพราะว่าเขาเอา monster เข้าฐานเราเลย เราก็กดป้องกันก่อน ปึ๊บ แตก <laughs> คือเกมแบบนี้คือใครชิงจังหวะได้ก่อนเราก็ได้เปรียบ อย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปวิ่งตี ฐานทรัพยากรเล็กๆ เราก็จะแพ้นะ เพราะว่า มันก็จะมาบวกป้อมใหญ่เราเลยนะ มันไม่ได้สนเราหรอกว่าเราจะต้องมากันป้อมหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่บางคนจะคิดก็คือเอาป้อม ทรัพยากรไว้หลอกล่อนะ ไม่ได้ไปตีจริงๆนะ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ก็จบไปตาหนึ่งละกับเกม Warbound Storm นะ ตอนนี้ rank ผมอยู่อันดับ 5 นะ เวล 7 คือไต่ rank ง่ายนะครับ ช่วงแรกๆ เพราะว่าผมเล่นตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้โกงนะครับ ตอนแรกเอลปิ้นมันเลือดมัน 300 กว่า damage มัน 32 แล้วแถมยังกันเวทได้ทุกชนิดเลยอะไม่ว่าจะเอาเวทอะไรไปใส่มันก็แล้วแต่ หรือว่า monster ที่แบบ ควบคุม monster อื่นได้ ก็ทำอะไรมันไม่ได้นะ หรือว่าติดหนืดติดตึงอะไรก็ไม่ได้สักอย่างนะ ตีพลาดก็ไม่โดนนะครับ stun ก็ไม่โดนเหมือนกันนะ แล้วแถมมันยังตีคนอื่นติด slow 40% นะครับทำ damage ต่อเนื่องด้วย 6 วินาทีนะครับ 6 damage ต่อวินาทีผิด เป็นเวลา 5 วินะครับ ถือว่าโกงมากๆนะครับ ตีทีนึงแม่งติดพิษนะ แถมเดินช้าด้วยนะครับ เดินไล่ตีก็ได้นะครับ ตอนนี้ถูกปรับใหม่แล้วนะ เป็น ใช้ 150คริสตัลในการผลิตนะครับ แล้วก็เลือดลดลงนะ เหลือแค่ 278 แต่ก็ยังแรงอยู่ดีนะ ถ้าผมมอง แต่ว่าตอนนี้มันแพ้ทางตัวนี้นะ ตัวนี้ คือถ้ามีตัวนี้เยอะๆ พอเลือดมันก็เยอะพอๆกันนะ แถมค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่า แล้วตัวนี้ตีเป็นวงกว้างก็คือ ถ้าคุณเดินมาติดๆกันอ่ะ มันจะโดนกระจายครับ รอบๆตัว ที่เราตีไปประมาณ 5 ช่องอ่ะ ถือว่าโกงอยู่ ตัวนี้มันเอาไว้กันบ้านได้นะครับ แล้วก็มันก็แพ้ทางธนูด้วยเหมือนกันนะ ถ้าธนูเยอะๆ มันก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าร่างเงามันเยอะนะ แล้วก็ อื่นๆเนาะ ตัวอื่นๆที่ผมมองว่ามันแพ้ทางก็ น่าจะเป็นตัวเนี้ย ที่วิ่ง อ๋อ ไม่แพ้ ตัวนี้ไม่ติดสตัน อ๋อ ตัวนี้ผมเคยเห็นคนเอามาแก้ทางบ่อยๆ คือตัวนี้มันจะหายตัวได้ฮะ เดินเดินแล้วก็หายตัว กดแบบว่าเราต้องกดอ่ะ พอเราจะกดปุ๊บ มันจะหายตัวไปเลย 40 วิ มองไม่เห็น แล้วก็ตีคนอื่นได้ด้วย <laughs> แล้วมันก็ cooldown 60 วินาที ซึ่งมันระยะห่าง cooldown มันน้อยอ่ะ ก็คือมันหายตัวไป 40 วิ แต่มันเหลือ 20 วิ cooldown แล้วมันก็หายตัวได้อีก ก็ถือว่าโกงพอตัวเลยตัวนี้นะ เพราะมันค่าใช้จ่ายเท่ากับตัว เอลเลย ตัวมาเอลเลย แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ในฐานของ Heavy Barrack ก็คือฐาน ขนาดกลางอะ ถ้าสูงมันจะเป็นมังกร พวกฐาน Air Barrack อาจจะแพงกว่า อันนี้ก็คร่าวๆกับการแนะนำเกม Warbound Storm นะ ก็เชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นนะครับ ใคร เข้ามาเล่นแล้วก็รบกวน แอดคริสตันนะ เป็นการแนะนำตัวเองนะ ใส่รหัสนี้นะครับ 107 นะ 78082665 นะฮะ นี้เป็นรหัสคริสตันของผมนะ ก็คือพอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ถ้ามี รู้สึกว่าถ้ามี 3 คนเราก็จะได้ 300 เพชรนะครับ คนที่ได้ลงชื่อไปเนี่ย แต่ว่าสำคัญตรงการล็อกอินด้วย Daily Login นะ เพราะว่ามันจะ บวกเพชรไปทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะ 10 เพชร 10 เพชรนะ ถ้าเราไม่เข้ามาล็อกอินก็จะประมาณนี้นะ ออฟไลน์ กดไม่ได้นะครับ ก็คือมีเพชรอยู่แต่เรากดไม่ได้ เพราะต้องรอเขาไม่เข้าเล่นนะ อันนี้ก็แนะนำกิลด้วยนะครับ กิล อันนี้กิลของคนที่เขาชักชวนเข้ามานะครับ เป็น Warcraft กิล Warcraft 3 นะ คนเยอะนะครับ แล้วก็ มีการบริจาคกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ผมก็ให้บ้างนะครับ แต่บางตัวผมจะใช้ผมก็ไม่ได้ให้นะ อย่างบางตัวผมไม่ได้เล่นนะ ผมก็บริจาคให้หมดนะ ผมไม่ได้ใช้งานอะไรนะ อย่างพวกสายตีสายธนูระดับแรกๆอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมจะใช้จากพวกนี้นะระดับสูงนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการชมคลิปนี้นะ